วันนี้นะคะพบกับมิ้งนะคะโชว์รูมรถยนต์ตี๋รถสวยรถมือสองนะคะวันนี้มิ้งก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะมาพบกับ Toyota Fortuner โอ้โหเรามีให้เลือกมากมายเลยนะคะสามคันแล้วก็แต่ละคันนะมันแบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัวรุ่นนั้นๆด้วยเดี๋ยวเราจะตามมารับชมกันเลยนะคะว่าแต่ละคันเป็นแบบไหนบ้างตามมาเลยค่ะ ขออนุญาตพาดูคันนี้ก่อนเลยนะคะ Toyota Fortuner ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น Toyota Fortuner สองจุดแปด วี นะรุ่นนี้เป็นตัว โฟร์ wheel นะคะขับเคลื่อนสี่ล้อนะใครๆก็กำลังมองหาอยู่ละสิเพราะว่านะขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าการปลอดภัยเนี่ยมันเยี่ยมมากๆเลยรุ่นนี้นะคะรถตัวนะคะปี สองพัน นะคะสิบเจ็ดจดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะคะคันนี้นะคะเลขไมล์วิ่งมาที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลนะคะเป็นไมล์แท้นะคะตัวรถคันนี้นะคะเอาไปเลยนะคะคันนี้ แปดแปดแปดอ่ะเป็นไงเลขสวยไหมแปดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะเรทผ่อนต่อเดือนนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กับ สามร้อย ติดต่อมาได้เลยนะคะกับคันตัวนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel ค่ะอีกหนึ่งคันค่ะพี่ๆขาคันนี้เลยอยากจะแนะนำนำเสนอเลยนะคันนี้นะคะเป็น Legender นะ Toyota Fortuner นะคะรุ่นนี้นะเป็นตัว สองจุดสี่ นะคะ สองจุดสี่ วี Legender รุ่นรถนะคะปี สองพันยี่สิบ นะคันนี้นะคะรถมือเดียวเลยนะคันนี้เลขไมล์นะวิ่งมาที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน โลเป็นไมล์แท้ด้วยสภาพภายในเดี๋ยวเราจะมาดูกันกับคลิปต่อไปนะถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจนะต้องติดต่อเข้ามาก่อนได้เลยคันนี้นะมีขายนะคะอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสน หนึ่งล้านสองแสนนะเรทผ่อนต่อเดือนนะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นอ่าเก้าพัน กับ เก้าร้อย นะประมาณนี้เลยนะสำหรับ Legender คันนี้อ่ะไปดูอีกหนึ่งคันกันอีกหนึ่งคันคันนี้ได้มาแบบว่าคือสเปคเนี้ยมีชอบมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมมันแต่งมาแล้วหายากมากๆเลยที่จะลงล้อมาแบบครบๆแล้วก็มีสเกิร์ตแต่งรอบคันคันนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner รุ่น สองจุดสี่ วี นะคันนี้เลขไมล์นะอยู่ประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพัน เป็นไมล์แท้ด้วยนะคะรถคันนี้นะคะเอาไปเลยอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน นะเรทผ่อนต่อเดือนนะคะ หนึ่งหมื่นสามพัน กับ ห้าร้อย บาทสภาพเป๊ะปังวังเวอร์ทั้งสามคันแบบนี้นะคะเข้ามาที่โชว์รูมตี๋รถสวยของเราได้เลยตัวรถของเรานะคะมีรับประกันนะคะซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบุในสัญญาตรวจสอบโครงสร้างมาทั้งหมด สามสี่สี่ จุดนะคะแล้วมีการรับการการันตีได้ใบคุณภาพตรวจสอบแล้วได้เกรด เอ ด้วยนะคะห้าดาวนั่นเองนะและเรามีรับประกันนะคะทุกคันเลยนะคะซ่อมศูนย์ให้พี่ๆนะคะสองปีดูแลให้สองร้อยสี่สิบเจ็ดรายการถ้าสนใจรถนะคะติดต่อด่วนเข้ามากันได้เลยนะคะโชว์รูมของเราตี๋รถสวยรังสิตคลองสองค่ะ